งานของพระเจ้านั้นคือการที่ท่านวางใจในท่านที่พระองค์ทรงใช้มา
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 11 สิงหาคม เชื่อเถิดเท่านั้น ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 28 ถึง 29 พวกเขาจึงทูลพระองค์ว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระเจ้าได้ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า งานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา
เมื่อตอนที่ผมยังเป็นคริสเตียนใหม่ๆ ผมเคยเข้าร่วมงานสัมมนาเรื่อง เราต้องทำอย่างไร จึงทำงานของพระเจ้าได้ เขาสอนผมว่าผมต้องอธิษฐานให้มากขึ้น อดอาหารมากขึ้น เข้าใจศัตรูของเราและอื่นๆอีกมากมายที่ผมจะต้องกระทำ หลังจากจบการสัมมนาผมออกมาด้วยความสับสน จนวันหนึ่งผมได้พบคำถามเดียวกันนี้ในพระคัมภีร์แต่คำตอบแตกต่างกันมาก ในพระกิตติคุณยอห์นเราพบว่ามีคนจำนวนมากที่ตื่นตะลึงกับการอัศจรรย์ของพระเยซู เขาได้ถามคำถามเดียวกันนี้กับพระองค์ด้วย ข้าพเจ้าทั้งหลายต้องทำอย่างไรจึงจะทำงานของพระเจ้าได้ ประชาชนได้เห็นพระเยซูรักษาคนเจ็บป่วย และเลี้ยงอาหารผู้ชายมากกว่า 5,000 คน ด้วยขนมปังเพียง5ก้อนกับปลา2ตัว สังเกตว่าพระเยซูตอบเขาว่า งานของพระเจ้านั้นคือการที่ท่านวางใจในท่านที่พระองค์ทรงใช้มา พี่น้องที่รัก การกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเชื่อ เชื่อในพระเยซูผู้ที่ถูกส่งมา พระเยซูผู้ทำทุกอย่างให้คุณแล้วที่ไม้กางเขนนั้น ถ้าคุณกำลังถามว่า ฉันจะต้องทำอะไรเพื่อจะรับการหายโรคของฉัน คำตอบคือเชื่อในพระเยซูผู้ทรงหอบโรคภัยไข้เจ็บของเราไป และแบกความเจ็บป่วยของเราไว้ด้วยพระองค์เอง ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 8 ข้อ 17 เราได้เห็นสมาชิกคริสตจักรของเราหายจากโรคร้ายแรงที่สามารถทำให้เสียชีวิต พวกเขาเพียงแค่เชื่ออย่างง่ายๆ ว่าพระเยซูเอาความเจ็บป่วยของเขาไป และแบกไว้บนร่างกายของพระองค์เองแล้ว พวกเขาไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่เชื่อ เวลาที่นายคุกถามเปาโลและศิลาสว่า ผมต้องทำอย่างไรจึงจะรอดได้ เปาโลและศิลาสตอบว่า เชื่อในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และท่านจะรอด ทั้งตัวท่านเองและคนในครอบครัวของท่านด้วย ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมกิจการบทที่ 16 ข้อ 30 ถึง 31 การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรหรือพยายามช่วยตัวเองให้รอด แต่เกิดเพราะคุณเชื่ออย่างง่ายๆในพระเยซู ผู้ทรงตายเพื่อคุณเพื่อช่วยให้คุณรอดจากการลงโทษชั่วนิรันดร์และให้ชีวิตนิรันดร์แก่คุณ ดังนั้น ทำไมการหายโรคหรือการหลุดพ้นจากปัญหาทางการเงิน ซึ่งเป็นการอัศจรรย์ที่สำคัญน้อยกว่าจึงไม่เหมือนกันเล่า คุณต้องการการอัศจรรย์เรื่องอะไรในวันนี้ ไม่มีอะไรเหลือให้คุณต้องทำอีกแล้ว แต่ทุกสิ่งคือให้คุณเชื่อ เพราะพระเยซูทำทั้งหมดให้คุณแล้ว
การกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเชื่อ เชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งให้คุณแล้ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเชื่อในพระนามของพระองค์ว่าจะทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของลูกได้ ไม่ว่าลูกอยู่ในสถานการณ์ใด ขอให้ลูกผ่านได้ เมื่อลูกเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน